อันนี้นะคะ คุณแม่ก็ มาช้อปปิ้งซื้อของ Amazon นิดนึง ก็ ชอบชอบแก้ว Amazon น่ารักดีอะค่ะ ก็เลยจัดไปแล้วก็ซื้อของกินขนมอะไรกลับบ้านนะคะ แล้วก็แม่ชอบชอบกินชาเขียว Amazon นะ อืม อืม ก็มีวันหยุดวันหยุดแม่ก็ชอบเดินเที่ยวห้างโรบินสันกับเซ็นทรัลนะ อืมเดี๋ยวเซ็นทรัลก็จะมาเขาจะมาเปิดที่ราชบุรีเซ็นทรัลแต่เขาว่า เขาว่า ปีหน้ามั้งเซ็นทรัลนะแม่ก็ชอบเดินเที่ยวห้าง ก็เลยได้ช็อปแหวน สวยๆแหวนเพชรหลุยส์วิตตองในห้าง ก็ เอ กำไลแฮร์เมส แอร์เมสเบอร์กิน ตัว H นี่ตัว H นี่ย่อมาจากฮาร์วาร์ดเพราะว่า เออแม่เป็นนิสิตเก่าของฮาร์วาร์ดนะคะจบ ด็อกเตอร์ค่ะด็อกเตอร์ปริญญาเอก สหรัฐอเมริกาเมสซาชูเซตส์ค่ะ ฮาร์วาร์ดเทคโนโลยี เอ็ม ไอ ที นะคะก็เนี่ยได้ได้ของ แล้วโหกลับบ้านน่ารักดิถุงของอเมซอนน่ารักเนาะ เป็นแก้ว เป็นแก้วเป็นแก้วก็มีแก้ว เนี่ยแม่ก็เลือกใช่ปะจากตรงเนี้ยแม่ก็เลือกนะ มีของอ่ะเขา เขาขายเนาะเป็นของที่ระลึกแบรนด์อเมซอนนะนะ เนี่ย ก็ ซื้อหลายอย่างเลย เขาบอกพี่น่าเอาเสื้อไหมเดี๋ยวต้องไปถามลูกชายก่อนว่าเขาใส่เบอร์อะไร เพราะว่ากลัวเราซื้อแล้ว ไซส์เขาอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องถามก่อนว่าเขาชอบสีอะไรไอ้เรื่องเงินไม่มีปัญหา นะเพราะคนจะรวยช่วยไม่ได้ <laughs> เรื่องเงินไม่มีปัญหามีมีมีเงินเยอะอยู่แล้วที่จะจะช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน นะ เพราะว่าโอนที่ดินไปรับเงินสดมา ก็ เป็นสิบล้านนะก็เลยไม่ต้องทำอะไรละ ไม่ลงทุนนะเดินไปเดินมาช้อปปิ้ง มีกินมีใช้อ่ะไม่อดไม่อยาก คนจะรวยช่วยไม่ได้ค่ะนะชีวิตแม่นะคนจะรวยช่วยไม่ได้ เพราะว่า มีความอาภัพในในในโชคชะตาของดวงตัวเองอะนะต้องต้อง บุกบ่าฝ่าฟัน นี่แม่ทำแม่ทำเล็บสวยมะสวยเนาะนี่เล็บจริงนะไม่ใช่เล็บปลอมนะ สวยสีส้ม แล้วก็เรามีความเชื่อในเรื่องแหวนใช่ไหมเราใส่แหวนเพชรแบบเนี้ยของหลุยส์วิตตองนะซื้อโรบินสันนะ แหวนเพชรแท้นะเนี่ยฟุ๊บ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 จะจะเจอเจอไฟนะฟุ๊บฟุ๊บเพชรแท้เนี่ย ซื้อโรบินสันหลุยส์วิตตองก็ Hermès Birkin ถ้าชอบสีส้มเดี๋ยวจะมาเอาสีม่วงอีกอันหนึ่งเพราะว่า สีม่วงเป็นสีประจำวันเกิดไงก็จะเอาอีกอันนึง ซื้อมาสีม่วงอันหนึ่ง Hermes Birkin จากแบรนด์ฝรั่งเศสแบรนด์เนม แม่เอาสีม่วงอันหนึ่งเป็นสีประจำวันเกิด แล้วก็สีส้มอันหนึ่งเพราะว่า ใส่ไว้เสริม ความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่าเรื่องสีแม่มีความเชื่อ นะคะมีความเชื่อว่าสีเนี่ยมันจะช่วยเสริมดวงดวงชะตาเราดีเรื่องโชคลาภ การเสี่ยงการถูกหวยอะไรเงี้ยแม่ก็ คือเสื้อผ้าน่ะ กับเสื้อผ้าแม่นะนี่วันนี้หลุยส์วิตตอง อืมหลุยส์วิตตอง คือว่า เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าเป็นโทนแบบว่าเรียบๆอ่ะ เป็นคนใส่เสื้อผ้านะชอบสีดำสีขาวน้ำตาล สีฟ้าคราม สีน้ำเงิน คือจะจะไม่ใส่เสื้อผ้าที่มีความฉูดฉาดอ่ะเก๋แบบสีเทาอย่างเงี้ย สีเงินสีทองอะไรเงี้ย แต่จะเสริมแบบว่าสีอ่ะ ก็คือพวกเครื่องประดับ พวกนี้แหละจะเอาเป็นอ c เซสซอรี่มีสีสันหรือว่าสีเล็บอะไรเงี้ยจะมาเสริมกับตัวมากกว่า อ่า ก็ได้ได้ของได้ของขวัญกลับบ้านละ เป็นแก้ว แก้วกาแฟก็ ถูกใจ ถูกใจสีเขียวนะ เพราะว่าพนักงานเขาบอกว่า พี่นีน่าพี่น่าเอาสีเขียวสิเพราะว่า สีเขียวมันเวลามันโดนคราบกาแฟนะมันจะไม่ไม่ไม่เหลืองพอถามน้องสีไหนสวยบอกพี่น่าสีเขียวเลย เพราะสีเขียวอะมันเป็นแบรนด์ของอเมซอน ต้องสีเขียวก็โอเคโอเคสีเขียวจัดไปนะ ก็เลยจัดไป เดี๋ยวมาดูเสื้อ ก็ ดูเสื้ออีก ก็จะบอกว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหาตอนนี้นะ แต่ก็คงไม่ให้ใครยืม เพราะว่าเพิ่งจะโอนโฉนดที่ดินไปสิบล้าน ที่ดินแม่ เพราะว่าตอนแม่ลำบาก แม่ทุกข์แม่ลำบาก ไม่มีที่พึ่ง ไม่ไม่มีที่พึ่งพาเลยชีวิตไม่ได้เรื่องงาน เรื่องเงินในในประเทศไทยไม่มีคนช่วยเหลือ ไม่มีการช่วยเหลือเข้ามาเลยทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน ซึ่ง หายไปสิบล้านให้นายหน้าไป ให้เขาร้อยละห้าเลยใจถึง ให้เขาไปแล้ว เซ็นเช็คให้เขาไปแล้วร้อยละห้าบาท อืม ล้านละห้าหมื่นอ่ะ ก็สิบล้านก็ให้ให้เขาไปแล้วห้าแสน จบ โอ้โห เขาดีใจมากเลยบริษัท property เนี่ยที่เขาเป็นนายหน้าให้แม่นะ เขาได้ไปห้าแสนนะ โอ้โห เขากราบเท้าแม่เลย เพราะว่าในหน้าเซลล์อะเซลล์เขาวิ่งให้เราจนสำเร็จอะ ใช่ไหมกราบเท้าเลยอะเงินห้าแสนสมัยนี้ว่าจากไหนล่ะ แม่ใจถึงใจเปย์ให้บริษัทเขาไป เพราะว่า บริษัท property ไงคะอสังหาริมทรัพย์ไงก็เป็น partnership เขากราบเท้าเลยไงเพราะว่าอะไรมะ คนจะรวยช่วยไม่ได้ไงก็ให้เขาไปห้าแสนก็เซ็นเช็คกันนะ หอบเงินสดจากแบงค์เลย ให้เขาไปจบ คนจะรวยช่วยไม่ได้ แล้วก็แม่พูดตรงว่า อย่างการที่แม่ชวนทำบุญเนี่ย ทำบุญลงศพทำบุญเด็กอะไรเนี่ยเอาไปทำบุญ นะ แม่รวยอยู่แล้ว สวยรวยเสน่ห์ไม่ใช่ขอทาน นะ อันนี้ส่วนว่าลูกจะทำก็ทำ ถ้าลูกไม่ทำมันก็เรื่องของของลูกชีวิตลูกแต่ชีวิตแม่มันดีอยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่าถ้าเจแม่เลิกดูดวงมา แม่ก็ขายที่ดินได้ เจ็ดที่ดินที่รอการขายมาเป็นสิบปีอะ เป็นความ แบบ มหัศจรรย์มากอะ อืม จากที่ดินที่รอขายสิบปีโอนโฉนดอะขายไม่ได้ มันมีปัญหามันติดนู่นติดนี่ เพราะว่าอะไรมาเราไปดูดวงให้คนอื่นเขา นะ อืม ไปไปดูดวงให้คนอื่นเขา มันก็เลยเหมือนว่า มันติด มันติด วิบากกรรม อืม มันติดวิบากกรรม ติดวิบากกรรมจาก คนที่เราดูให้ฟรีใน YouTube อะ ตอนนะตอนนี้คือเก้าไม่เอาสิบไม่เอา เพราะว่าไม่ได้อะไรอะไม่ได้ผลประโยชน์ ไม่ได้อะไรจากการดูดวงฟรี จาก YouTube ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เลยไม่ได้ ก็ทำฟรีการกุศลดีกันแล้วก็ องค์เขาบอกพระแม่อุมาเทวีบอกว่าต้องเลิกดูดวง มันติดวิบากกรรมก็คือไอ้ตัวคำว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรของ เราไปเปิดดวงให้เขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะเขาไม่มีค่าครูก็คือเงินทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ มันก็จะเข้าตัวแม่ นี่คำสั่งของพระมารดาอุมาเทวีนะ แม่จำได้ว่าไม่ได้ดูดวงมาประมาณปีหนึ่งละ ก็มันน่าทึ่ง เพราะว่าจากรอขายที่ดินมาสิบปี มันยังมันยัง ติดอุปสรรคปัญหามาตลอด พอเราเลิกดูดวงปุ๊บ ในหน้าสำเร็จเลย สำเร็จ โอนอะไรสิบล้านสำเร็จ แล้วก็ให้ บริษัท property อสังหาริมทรัพย์ห้าแสน เขากราบเท้าแม่ ใจเป็นนะ บางบริษัทขอให้ร้อยละสามแต่แม่บอก คุณดำเนินการ ภายในปีเดียว ดี ดี Property ปีเดียวสำเร็จ เขาทำได้ไงในข้อตกลงว่าถ้าปิดในปีหนึ่งคุณปิดการขายให้แม่ได้ เราให้ร้อยละห้าเรา support แต่ถ้าคุณมีการดำเนินการที่ล่าช้าออกไปเกินหนึ่งปี มันก็จะไปอยู่สัญญา มันก็จะไปร้อยละสามอะไรเงี้ย โอเคเลยเขากราบเท้า สมัยนี้ไปเอาที่ไหนอะห้าแสน ใครเขาจะมาให้กันง่ายๆอะ เงินทองก็หายากจะตาย กราบเท้าดิ เพราะว่าเท่ากับได้ช่วยเหลือ พนักงานเขา เซลล์เขาที่ไม่มีเงินเดือนเงินดาวอะไร ก็กราบเท้าแม่เลยได้ไปห้าแสนใจใจปั้มนะ กราบเท้าเลย แม้แต่เรื่องปล่อยพระก็เหมือนกัน ที่สิบล้านนะนะ องค์ละล้านนะ อันนั้นก็ให้ร้อยละห้าเหมือนกัน อืม ให้ร้อยละห้าเหมือนกัน นี่ทำ partnership กับบริษัทขายดี ดอท คอม สิบล้าน นะ องค์องค์องค์ละล้าน นะ ก็ให้เขาไป แต่ว่าก็มีคนเริ่มถามเข้ามาแล้ว นะสิบล้านนะพระองค์ละล้าน สมเด็จนางพญาละ แล้วสมเด็จวัดปากน้ำ สมเด็จวัดระฆัง คือใครที่ทำผลประโยชน์กับเรา เราเราแฟร์ ถ้าเขาช่วยเป็น partnership business แล้วเราแฟร์ในเรื่องของค่าตอบแทน รายได้ผลประโยชน์ ซึ่งแม่บอกเลยไม่มีใครหรอกมานั่งทำงานฟรีๆให้ให้ใครทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย เพราะว่าชีวิตมันต้องดำเนินได้ค่าน้ำค่าข้าวข้าวกินจิปาถะแน่แม่เนี่ย ต้องใช้จ่ายในชีวิตซื้อของนู่นนี่นั่นกินอเมซอนซื้อแบรนด์ซื้ออะไรช้อปปิ้งห้าง ชีวิตมีค่า ค่าใช้จ่าย แล้วถ้าถ้าผู้ว่าจ้างงานนะ จ้างงานถูกๆอ่ะไม่มีใครทำอ่ะเขาเลิกลากันไปไปหมด จริงค่ะ เลิกกันไปหมด มันไม่ได้คุ้มค่าตอบแทนที่ที่เขาจะมานั่งทำไม่คุ้นกระปิดกระป๊อดเงินอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่พอค่าน้ำมันเติมมอไซค์พูดตรงเถอะ แม่ก็พูดตามความเป็นจริงนะ ตามเป็นความเป็นจริงแล้วพ่อแม่จ้างใครเนี่ย ไม่มีหรอก ให้เป็นก้อนเป็นแสนเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย ไม่มีไม่มี ก็เลยก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก หอบเงินแล้วก็ไม่ทำอะไรพักผ่อน หยุดกิจกรรมการลงทุนทุกทุกรูปแบบนะ ไม่เอื้ออำนวยกับประเทศนี้ เศรษฐกิจอะไรมันพังมันปังมันวินาศ มัน สั่งปิดสั่งเปิดภาคธุรกิจ ผลกระทบที่คุณสั่งปิดสั่งเปิดอะทำให้ธุรกิจมันเจ๊ง แล้วภาคธุรกิจมันเสียหาย และผลกระทบที่ตามมาคือคนตกงาน ไม่มีงานจะทำ และรัฐบาลก็ไม่มีนโยบาย ที่จะช่วยเหลือสำหรับภาคธุรกิจ อืม เขาไม่มีไม่มีนโยบายที่จะช่วยเหลือภาคธุรกิจ เพราะอะไรมะ เออ เพราะเขาไม่มีนโยบายช่วยเหลือภาคธุรกิจ พวกคุณสั่งปิดธุรกิจต่างๆ ถ้าเมืองนอกอะ เมืองนอกเขาให้นะคะลูก เขาให้ร้านค้าที่โดนสั่งปิดอะ เจ้าของกิจการเขาให้ไปเลยสองแสนบาท ต่างประเทศนะ สองแสนบาท เช่นคุณมีนโยบายสั่งปิดร้านเขาทำให้เขาขาดรายได้ ขาดผลกระทบคนตกงาน ต่างประเทศอเมริกา นี่นี่เพื่อนฉันอยู่อเมริกาเต็มไปหมดฝรั่งเขาบอกว่าเขาเปิดร้านอาหารไทยโดนสั่งปิดที่อเมริกา ได้เงินสองแสนบาท เพื่อให้คุณเปิดดำเนินการกิจการต่อไป เพื่อเกิดการจ้างงานต่อไปลูกจ้างไม่ตกงาน แต่รัฐบาลไทยให้อะไร ให้มาได้ยังไงอะห้าพันบาทสามพันบาทเนี้ย มันมันอย่างเงี้ยมัน มันไม่รู้มันจะไปต่อสายป่านอะไร บางคนเจอผลกระทบปิดร้านไปแล้วอะไรเงี้ย ไอ้เงินแค่สามพันเขาไม่สามารถที่จะมาเปิดร้านใหม่ได้ หรือไอ้เงินแค่ห้าพันที่รัฐจ่ายก็ไม่สามารถมาเปิดร้านใหม่ได้ แต่ถ้ารัฐให้ออกนโยบายช่วยเหลือผู้ประกอบการจริงให้ไปเลย คนละสองแสนบาทเจ้าของกิจการที่ล้มละลาย ที่ปิดกิจการในประเทศทั้งหลายแจกไปเลยหัวละสองแสนเขาก็มีเงินมาเปิดธุรกิจใหม่ได้ เพราะเงินแสนมันไม่มาก จริงค่ะ จริงค่ะท่าน เงินแสนสองแสนมันไม่ได้มากสำหรับการที่จะลงทุนเปิดกิจการห้างร้านใหม่ มันไม่ได้มากเลยค่ะ มันนิดเดียวอะถ้าลองลงไปแล้วนะเงินแสนมันนิดเดียวอะเพราะตัวเองเคยลงทุนในห้าง ตัวเองลงไปห้าล้าน โรบินสันห้าล้านยังหมด นี่ไม่ได้ดูถูกเงินแสนนะ ตัวเองลงทุนไปห้าล้านยังหมด ก็เลยอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ตอนนี้ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรก็จะหมายถึงว่าจะใบ้หวยอะไรอย่างเงี้ยให้ แค่นั้นแหละ อืม ให้หวยช่วย เอฟ ซี พอแล้ว ดูดวงไม่ทำนะ ดูดวงไม่ทำ เพราะว่าเรานั่งสมาธิเราเห็นเลยลูก เจ้ากรรมนายเวรมันขึ้นมาตัวใหญ่ๆเลย เราไม่อยากให้มานั่งชดใช้เจ้ากรรมนายเวรของ เอฟ ซี มันไม่จบไม่สิ้น เราเป็นวิเรามีวิชาเราเรารู้เรารู้ชื่อวันนี้นะ คนไม่มีศีลธรรม ไม่มีจริยธรรมจิตใจต่ำทาม ไม่มีเมตตา ไม่มีเมตตา ไม่มีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่มีแบ่งปัน จริง จริงค่ะ มันก็เลยทำให้ประเทศเกิดโรคระบาดทั่วโลกโรคระบาดแล้วก็เกิดน้ำท่วม ศีลธรรมไม่มีศีลห้าอะไรคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม คนมันจิตต่ำ ฆ่ากันได้แบบว่านั่นแหละก็มีความโลภ ไม่เมตตาซึ่งกัน ไม่ช่วยเหลือซึ่งกัน ไม่แบ่งปันซึ่งกัน โลกอิจฉาริษยาขึ้นสมองแบบนี้ เห็นใครได้ดี คือทนไม่ได้นี่นี่นิสัยคนไทยอันดับแรก ต้องไปแก้เรื่อง เห็นแก่ตัว อันดับหนึ่งแหละประเทศไทยคนไทย เป็นเรื่องจริง เพราะว่าตัวเองเจอ เจอกับตัว เห็นกับตัวมาก อันดับที่สองความริษยาอิจฉาตาร้อนเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี นี่คือนิสัยคนไทยเอาไปแก้ อันดับที่สามการไม่ช่วยเหลือใคร ไม่เมตตาใครตัวใครตัวมันใครจะตกระกำลำบากอะไรก็ช่าง ไม่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่คือประเทศไทยคนไทยเป็นนิสัยแบบนั้น และข้อที่สี่นิสัยไม่มีระเบียบวินัย คนไทย ไม่มีระเบียบถ้าเขาแจกถุงยังชีพอะไรก็ไปเหยียบกันตายไม่เหมือนประเทศญี่ปุ่นเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ใช่ เยอะ อันดับที่ห้ากุยอันธพาลของเมืองของประเทศ เด็กแว้นเด็กติดยาอะไรเยอะ อันดับที่หกความยากจนของคนไทยเข้าไปที่ยี่สิบล้านคนนะคะ เออ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงแม่ไม่มาพูดอะไรมาก คือไม่อยากจะพูดถึงความเป็นจริง ส่วนใครจะคิดอะไรกับแม่ก็จิตต่ำแม่ก็ไม่ว่า มันก็เรื่องของเขา ส่วนแม่ชวนทำบุญ คุณจะทำก็ทำ ก็คุณไม่ทำมันก็เรื่องของคุณบาปบุญคุณโทษ แต่แม่รวยแล้ว สวยรวยเสน่ห์รวยแล้วสิบล้านมันก็โอเคสำหรับแม่ละพอ เราดีอยู่แล้วเราถึงชวนคุณทำบุญ เพราะคุณไม่ทำบุญชีวิตมันเลยไม่ดี เพราะคุณไม่เคยแบ่งปันคุณไม่เคยให้ใคร มันก็เลยไม่ดี อืม แต่เราเป็นครูบาอาจารย์เราชวนเพื่อคุณไปสร้างบุญบารมีกับแม่ไหมแบบนั้น เออ แต่คุณอย่าคิดว่าแม่เป็นขอทานคุณอันนี้คุณต้องคิดผิดนะ คุณไม่ต้องพูดกับแม่นะ เพราะแม่สวยรวยเสน่ห์รวยมาก บางสิ่งที่แม่ยังไม่เปิดในธุรกิจแม่อีกเยอะ เรื่องอะไรจะบอกอะเดี๋ยวมันมาอุ้มแม่ไปแล้วมาเรียกค่าไถ่สองสามล้านไม่เอาหรอก แม่เป็นคนที่คุณอย่ารู้อะไรเลยชีวิตแม่มาก เพราะแม่กลัว แม่จะทำธุรกิจอะไรแม่จะปิดบัง ไม่ต้องรู้ เพราะอะไรมะ มันมีคนประเภทอยากได้เงินของคนอื่น แล้วก็จะเรียกไปอุ้มค่าไถ่นะเป็นข่าวนะล่าสุดอุ้มเรียกคัดอุ้มค่าไถ่เศรษฐีนีอ่ะสองล้านอ่ะ สามีของผู้เสียหายอ่ะ โอนไม่ให้ล้านกว่า มันบอกไม่ยอมจะเอาสองล้าน เศรษฐีนีเห็นไหมการทำตัวรวยมากเวอร์มากก็ประเทศไทยไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การทำรวยรวยมากเวอร์มากมันก็อุ้มเรียกค่าไถ่เห็นไหมไม่ไม่เอาหรอก และแม่จะไม่มีการแชร์ตัวเองนะ บ้านอยู่ไหน ทำธุรกิจอะไร ไม่มีการแชร์ผ่านสื่อ ไม่มีการแชร์ เพราะว่าเป็นภัยกับชีวิตและทรัพย์สินตัวเอง เราคิดว่าประเทศไทยไม่มีความปลอดภัยสำหรับเราอีกแล้ว ฝรั่งมันมา มาเที่ยวมันมาตายไม่รู้กี่ศพละ มันคิดว่าเมืองเมืองไทยจะปลอดภัยสำหรับบ้านเขา เห็นไหมนักท่องเที่ยวมาไทยเป็นไงอะ เป็นผู้หญิงอะ รัสเซีย อืมทำงานสถานทูตรัสเซีย มาถูกไอ้คนต่างด้าวพม่งพม่าน่ะ ติดยาบ้าน่ะ ลากไปฆ่าหัวกดน้ำตาย มันเสียชื่อเสียงประเทศเลย ใครก็อยากจะมาเที่ยว คุณไปแก้เถอะ คุณไปแก้ภาพลักษณ์ของประเทศเถอะ ไปแก้เถอะ ทำงานแบบว่าราชราชการเราทำงานเช้าชามเย็นชามอ่ะ ไม่มีความกระตือรือร้นในหน้าที่การงาน ถ้าฉันเป็น คนดูแลฉันจะกระตุ้น ประเทศนี้มัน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 ย่ำแย่ ถ้าคุณบริหารเก่งๆนะ คนรวยมันมันมันต้องมีมากขึ้น ไม่ใช่มีแต่คนจนยี่สิบล้านคน บัตรประชารัฐ บัตรประชาคนจนยี่สิบล้านคน คุณต้องไปล้างสมองคนใหม่ ถ้าคุณหัวเก่าหัวบ้านนอกหัวโบราณอ่ะ คุณต้องยอมรับความจริงปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงการปกครองการประเทศ แม่จะสรรเสริญผู้นำประเทศได้นะ ก็ต่อเมื่อคุณทำยังไงก็ได้ ให้คนไทยมีความยากจนน้อยลง คุณทำยังไงก็ได้ ให้คนไทยในประเทศ มีความกินดีอยู่ดีของประเทศ ไม่มีความเหลื่อมล้ำในประเทศสิคะ มีความเท่าเทียมกันทุกด้าน ฉันจะสรรเสริญคุณ ถ้าหากว่ารัฐบาลไหนขึ้นมาทำแบบเนี้ย ให้ประชากรรวยขึ้น กินดีอยู่ดี มีความเท่าเทียมกันทุกคนในชนชั้นทุกสังคม การศึกษามีความเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ลดลดหลั่นกัน ใครไม่มีเงินก็ไม่ได้เรียน พอไม่ได้เรียนปุ๊บ งานการก็ต้องไปล้างชามก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้มีอนาคตดีๆ จบม หก ก็ต้องไปทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นแบบนั้น ไอ้คนที่ดีก็ได้ทำงานราชการดีๆ นี่คือความเหลื่อมล้ำของประเทศที่คุณแม่เห็น เพราะแม่จบด็อกเตอร์นี่ไม่สนใจประเทศไทยละ เขาบอกว่าอาจารย์นีน่าเนี่ย ไอ้ด็อกเตอร์นั้นนี่แม่งคุยกับแม่นะ เกษียณไปแล้ว บอกว่าด็อกเตอร์นีน่าเนี่ย จบฮาร์วาร์ดต้องมาช่วยพัฒนาประเทศไทย ต้องมาช่วยเพราะว่าอยู่เก่ง จบฮาร์วาร์ดที่หนึ่งของโลกอ่ะ ต้องมาช่วยพัฒนาประเทศไทย บอกหยุดพูดเถอะด็อกเตอร์วัฒนา เพราะว่า ฉันบล็อกไปละ บางครั้งเขาพูดไม่ดีบล็อกไปละ และฉันบอกหยุดพูดเถอะจะมาช่วยพัฒนาประเทศไทย ทำอะไร เพราะมันไม่มีใครเห็นคุณค่าเรา มันไม่มีใครเห็นคุณค่าเราเลย มันไม่มีใครเห็นคุณค่าเราเลย คนไทยคนนี้ แต่มีฝรั่ง อเมริกาฝรั่งเมื่อกี้เดินมาเขาบอกฝรั่งฝรั่ง คนขายของนะไอ้ฉันขนลุกเลยเหมือนเขามีเซนส์นะเขาบอกฝรั่งฝรั่งช่วยเหลือ เหมือนเขามีเซนส์นะเขาเดินผ่านมาเจอหน้าฉันบอกฝรั่งช่วยเหลือฝรั่งช่วยเหลือ เออ ในสายตาคนไทยฉันไม่มีค่าสำหรับในประเทศนี้จำใส่หัวไว้ใครก็ตาม นะ ฉันมีคุณค่าสำหรับ มหาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาที่หนึ่งของโลก สนับสนุนแม่ ช่วยเหลือ ให้การผลักดัน support ส่งเสริมแม่ทุกอย่าง นี่คือความจริง ความจริงไม่โกหก นี่ได้ทุนเป็นเงินทุนไปทำงานวิจัยต่ออเมริกา เหตุของทุนของ เอช จี เอส ซี เดี๋ยวทำวีซ่าไป ไปลงนิวยอร์กซิตี้ ไปค่ะไป เดี๋ยวเอาลูกชายไปด้วย เพราะว่าเขาบอกว่ามี เอาลูกชายไปด้วยได้ เขาบอกแล้ว เอาไปเป็นเพื่อนก่อนทีแรก จะบินไปทีแรกเอาลูกชายไปด้วย ไปลงนิวยอร์กซิตี้ เขามีบ้านพักของ เอช จี เอส ซี มีเงินทุนสนับสนุนไปทำงานวิจัยต่อ ก็คือไปเป็นทีมของศาสตราจารย์ในมหาลัยฮาร์วาร์ดแล้วล่ะ เป็นทีมวิจัยอะนะ มีเงินเดือนให้อะไร เราไปเปิดประสบการณ์ชีวิตคือดูดวงมันจบแล้วค่ะลูก มัน มันชีวิตมันเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะว่าเราเลือก เลือกความมั่นคง เลือกความมั่นคงให้ชีวิตตัวเองได้แล้ว ทำเพื่อตัวเองได้แล้ว คนคนนี้หมอนีน่าเขาสละเขาช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มากมาย แต่ถึงเวลาที่เขาเข้าตาจนยากลำบากเขาไม่มีที่พึ่ง แม้แต่งานเงินในประเทศไทย ไปได้ดีโกอินเตอร์กับอเมริกาเขา นี่เขาอบรมแล้ว การต่อวีซ่า ไปนิวยอร์กในใน วีซ่าที่ทำ เป็นโครงการของทหารผ่านศึก เพราะว่าคุณตาเป็นทหารผ่านศึก สงครามโลกครั้งที่สองของประเทศเกาหลี ซึ่งก็ใช้ตรงเนี้ยเข้าประเทศอเมริกาเพราะได้การสนับสนุนเรื่องสิทธิความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ด้านเงินเดือนสองเท่า สวัสดิการในยามเกษียณอายุเจ็ดสิบก็จะได้อีกประมาณสามเท่า สามเท่าของเงินเดือนนะ ถ้าเป็นลูกหลานทหารผ่านศึกที่อเมริกานะ มันเป็นเวลาเราเข้าวีซ่าเนี่ย เขาจะทำให้เราแล้วข้อดีคือ เปลี่ยนสัญชาติเป็นพลเมือง citizen เราต้องทำ citizen นะ ให้เป็น พลเมืองของอเมริกา เมื่อเราอยู่ไป จำนวนระยะเวลาที่เขากำหนด นี่สิทธิ ดีที่ทำวีซ่าเป็นลูกหลานทหารผ่านศึก ดีหลายอย่าง นี่ผู้ใหญ่เขาทำให้ ไม่รู้เขารู้ได้ไงอะว่าเป็นลูกหลานทหารผ่านศึก สงครามโลกครั้งที่สองประเทศเกาหลีอะคุณตาอะไม่รู้เขารู้ได้ไง แต่คิดว่าวันนั้นเคยพูดใน YouTube ภาษาไทยเดี๋ยวแกคงจะแปลเป็นภาษาอังกฤษละมั้ง แกเลยรู้ว่าเป็นลูกหลานทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองคุณตา ของเกาหลีหล่อมาก ก็วันนี้แค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวอเมซอนเขาปิดละ วันนี้แม่ไลฟ์แค่นี้ต้องขอขอบขอบพระคุณสำหรับผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่สนับสนุนแม่ เออ ประเทศสหรัฐอเมริกา นะคะ มหาลัย Harvard University Boston Cambridge Massachusetts แม่น้ำบอสตัน ผู้สนับสนุนเป็นทางการ ทั้งเงินทุนค่าใช้จ่าย ระหว่างอยู่อเมริกาทั้งบ้านพักที่บอสตัน ทั้งอาหารกินฟรี บุฟเฟ่สามมื้อ ทั้งเงินเดือน ในการทำงานวิจัยที่อเมริกาหนึ่งปี เขาบอกว่าถ้าดรนีน่าอยู่ได้หนึ่งปี ต้องลองอยู่ก่อนว่าจะอยู่อเมริกาได้ไหมเมืองนอกกันหนึ่งปี ถ้าอยู่อยู่ได้หนึ่งปี อยู่ก็จะต้องทำวีซ่าต่อไปเลยอีกสามปี ถ้าอยู่อยู่ได้ ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกับลูกชายค่ะ เขาจ่ายค่าเครื่องบินให้สองที่นั่งไปกลับแล้วไปกับลูกชายไปลงที่นิวยอร์กซิตี้ นิวยอร์กซิตี้เครื่องบินแล้วก็ เดี๋ยวจะมีคนมารับที่สนามบินนิวยอร์กซิตี้ก็พวก เอ่อทีมงานของมหาลัยฮาร์วาร์ดแล้วเขาชูชูป้ายมารับที่สนามบิน ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงละนะ เพราะว่าทำพาสปอร์ตวีซ่าไป เอาลูกชายไปด้วยค่ะ นะคะ ไม่มีใครอยู่ไหวกับประเทศนี้นะคะ นะจอยเตตัสยังไปละนะขายข้าวต้มอ่ะอย่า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 ไปอยู่อเมริกาแล้วเพื่อนมารับ ถ้ามี connection มีหลายท่านที่บอกว่าถ้าดรนีน่ามี connection ที่ดี มหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของที่หนึ่งของโลกให้รีบคว้าโอกาสไว้ให้รีบไป ให้รีบไปเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองให้รีบไปเลย ขอพูดกับแม่วันนี้ไม่ค่อยตัดสินใจไปนะวันนี้คือตัดสินใจไปแล้ว ก็บอกผู้ใหญ่ว่าเอาลูกชายไปด้วยสองคนก็โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับทุกคนเลยที่ฟังแม่พูดวันเนี้ย เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องจริงที่พูดว่าสิ่งที่เจอกับสังคมนี้ ประเทศนี้ เจออะไรมั่ง เจออะไรมั่ง ก็เลยอยากจะเล่าตีแผ่ตีแผ่เรื่องจริง ตีแผ่เรื่องจริงให้คนในสังคมนี้ ประเทศนี้รับรู้ว่าคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดี จิตใจของคนมันยิ่งต่ำทรามขึ้นทุกวันคนไทยอะนะเลวร้ายต่ำทรามขึ้นทุกวัน แล้วก็ศีลธรรมจริยธรรมไม่ดี นี่ซื้อขนมไปให้เด็ก มันมารยาทงาม มันยกมือไหว้ทุกวันอะเด็กคนนี้มันมันดี วันนี้แม่ขอลาแค่นี้นะฮะ ไปละ ก็มากินอะไรอเมซอนสวยๆ ก็ ตอนนี้เป็น partnership ขายดีไปก่อน ปล่อยพาสิบล้านนะนะ เดี๋ยวก็คงได้ให้เขาร้อยละห้าก็เยอะ ก็คงจะทำเหมือนที่ดินแหละที่ที่ที่ขายของตัวเองสำเร็จแล้วแหละก็ให้เขา เพราะว่าเราทำสัญญาเวลาเราทำ partnership กับใครเราทำสัญญา bye bye ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์ใหม่ กลับแล้ว บาย